เอาโค้ง เป็นกุ้งไปเลย
เอาฝั่งนี้เนาะประตูบ้านเนาะ
เอาฝั่งนี้
เอา
ปาลินปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
โอ้ยจะทำยังไงใครทำกระทงเป็นบ้างนี่ทุกคนมีใครมาช่วยเราหรือเปล่ามีใครมาช่วยเราไหม ช่วยด้วยช่วยด้วยมาแม่
อะ <laughs> ให้สิเทวดาช่วยสิ
มาแม่
<laughs> ให้สิ
มาสิวิ่งเนาะ มาวิ่งมาเรานางฟ้าประดิษฐ์จะมาทำอะไรคะ
จะมาทำ
กระทง นี่ทุกคนเราจะมาทำกระทงจาก ขนมปังแล้ว
จากขนมปัง
เราก็มีกาวแป้งเปียกนะทุกคน สับกินได้เลยนะ ไม่ขดไม่กินนะทุกคนแล้วก็ไม่มีตะปูไม่มี เข็มไม่มีลูกแม็กด้วย มาค่ะวันนี้มาทำ
อยากจับแล้วก็
จับเด้มาจับมาดูใกล้ๆสิมาดูใกล้ๆ เฮ้ยมันเป็นเหมือนสลามเลย
อ้าวมันติดมือพ่อ
นี่มันต้องติดแบบนี้เห็นไหมมันอันนี้มันคือกาวอันนี้มันคือกาวแป้งเปียกนะทุกคนทำมาจากแป้งมันผสมน้ำเปล่าอันดับแรกเราต้องทำฐานมันก่อนนะ นี่อันนี้เป็นขนมปัง
ขนมปังแข็ง
ใช่เอานี้ทาเอากาวแป้งเปียกทานะทุกคนแล้วก็เอานี้ติดเห็นไหมมันก็จะติดอยู่แบบนี้ประดิษฐ์ช่วยพ่อ อะไรครับ เอาติดเลยครับ ไทยเยอะ ติดไหม อ๋อติดโอ้โหให้ทุกคนดูหน่อย
เป็นหนอน
เป็น เต้นเป็นหนอนเลยเหรอ เราจะทำฐานกระทงก่อนพ่อจะใช้อันนี้ไปให้ประดินใช้นะ มันจะได้ไม่ติดมือ นี่เราทำกาวแป้งเปียกแล้วก็ติด
พ่อขออันนี้หน่อยพ่อ
โอเคไปเลยครับ พ่อจะเอาแปรงสีฟันอันนี้เราเอาแปรงสีฟันนะทุกคน แล้วเราก็ใส่ไปเลย เราทำฐานกระทง ทำฐานเป็นสีม่วง อันนี้สีอะไรครับประดิน
สีม่วง
purple
แต่หอมนิ่ม
กาวของกาวของนิ่มใช่ไหมครับ
สีม่วงมัน
นี่พ่อได้สีอะไรนะเฮ้ยเหมือนหนอนเลยอ่ะ
พ่อดูนี่
เหมือนหนอนเลย หอมไหม ก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปด้วยมันก็เลยหอม
เอาข้างหลังเป็นไร
ติดลงไปเลย
หนูเอาสีเหลือง
ใช่ติดกันเป็นแพรใหญ่ๆนะ เราจะทำเป็นสวนสัตว์
เดี๋ยวค่อย
พ่อซื้อถุงขนมปังมากี่บาท
20 บาท ถ้าสั่งออนไลน์มันจะถูกกว่านี้นะทุกคนอันนี้เราไปซื้อจากร้านแบ่งขายมาแล้ว
อย่าติดข้างบนอ่ะ
ติดเลยเลยค่ะ นี่
ไม่ฝั่งนี้
เราจะทำเป็นพื้นก่อนเราจะทำเป็นฐานมันก่อนนะ
พ่อดูนี่ที่นอน
โอ้เอามาผสมกันใช่ไหม
ตามันยืด
กำมือใช่
แต่มันเริ่มอยู่แล้ว
เอากำด้วยแบบนี้ค่ะปารินถือพ่อจะทากาวให้
เอาแปะกันได้ไหม
แปะ
เอ้ย
มันจะเป็นไหมทุกคนวันนี้เรามันต้องได้นะ โอ้โหนั่นแหละค่ะติดกาวยังคะ เยี่ยมยอดกระเทียมดองแดง อุ้ย เมื่อลมพัดมา
จะกินหมูทะ
กินอะไรนะ
หมูทะ
พอเจ้ามีหมูกระทะด้วยเหรอตอนเย็นอ่ะ พอเจ้าเคยกินหมูกระทะหรือเปล่า
เลย
พอเจ้าเคยกิน
อย่าเอาเนี่ยได้ไหม
ได้ค่ะเอาเลยค่ะ
มันแตกไหม
ไม่แตกค่ะบีบได้เลยค่ะ บีบแดงๆเลย นี่ของปนิน ป้าช่วย
แล้วก็ต่อเป็นเส้นตรงก่อนใช่ไหม
ใช่เราจะทำเป็นเส้นตรงก่อนเราจะทำเหมือนเป็นแพรนะทุกคน เราจะทำเป็นแพรนี่เอาของปรินมาต่อกันก็จะได้แพรสามอันเราก็จะได้เป็นพื้นเราจะได้เป็นพื้นมันนะทุกคน
หนูจะเอาอันนี้
พื้นยาวๆเลย
มันจะคมอ่ะ
ไม่คว่ำหรอกค่ะ นี่ค่ะเราทำ พ่อจะทำฐานให้ ปรินทำเสานะเสาบ้านนะ
<laughs> ปาลินจะทำเป็นรูปอะไรหรอ
บ้านอ้าว พ่อทำเป็นไม่ใช่เหรอ
<laughs> เรามาทำกันอยู่นี่ไง เรามาฝึกทำกัน อันนี้คือเราทำครั้งแรกเลยนะ
ปีที่แล้วเราทำเป็นอะไรใบตองอะ
ไม่ต้อง
เป็นบ้านแพ
เป็นบ้านแพรแล้วใช่ไหม
ก็ได้นะ
จุ่มน้ำจิ้มแล้วมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจุ่มใช่ไหม เหมือนจะทำง่ายนะ แต่ทำไม นี่
มันย้อย
ปรินทำหลังคาแล้วเหรอ
พ่อระวังโดนมือพ่อด้วย
โอเค โอ้
กระทงรูปอะไรเนี่ย
เป็นหลังคาบ้านไงครับ
ปาลินทำกระทงบ้านทำบ้านให้ปลาเหรอคะลูก
นี่เห็นไหมเหมือนอะไรนะหินอะไรนะที่อยู่ชัยภูมิอะที่มันเป็น มันคืออะไรนะหิน สักอย่างนี่แหละ
เห็นปะทง
ใช่หินปราสาทเฮ้ยทำเป็นปราสาทก็ได้นะอันนี้ตั้งขึ้นแบบนี้สีแดงสีแดง
แล้วก็เอาเจ้าหญิงไปวาง
ใช่แล้วเราก็ทำรูปเจ้าหญิง เอาสีแดงเอาจุ่มสีแดงตรงนี้นะเอาขึ้นจุ่มขึ้น
มันจะกลายเป็นหอคอยอะดิ <laughs> มัน
นี่แบบนี้ทั้งทำ
ไม่เอาจะเอาทำแบบนี้
โอเคโอ้โอ้
มันแบ่ง
แล้วเราก็จะทำรอบๆนะทีนี้นะเราก็จะทำรอบๆนี้นะ เอาเสามาตั้งตรงนี้เป็นรอบๆนะ
พ่อไม่ต้องถูเอาก็ได้นะ
ที่มาก็ได้ละ เราก็จะทำเป็นเสาแต่ธรรมดานี้มันก็ลอยได้แล้วนะทุกคน อ๋อฝั่งนี้เป็นประตูเข้าบ้าน
เป็นทำอะไร ไหนหมุนกระทงหน่อยค่ะจะพังไหมตอนอุ้มอ่ะ ตอนอุ้มกระทงไปลอย
อันนี้ออกก่อนเนาะ
ให้พ่อทำวงกลมให้ก่อนแล้วหนูก็ตกแต่งข้างในดีไหมคะ
นี่มันเป็นประตู เอานี้ไหม
เอาโค้ง เป็นกุ้งไปเลย
เอาฝั่งนี้เนาะประตูบ้านเนาะ
เอาฝั่งนี้
เอานี้ออก
มันโค้งอ่ะ
เอานี้ออกก่อนนะ เอาก็ให้มันโค้งสิประตูบ้าน
มันต้องเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้
มันเป็นสไตล์มินิมอล
อยากได้สีเขียวอ่ะ
นี่ประตูบ้าน เป็นท่าอะไรโอ้โหเจ้ามาของเจ้าเจ้ามาจากที่แห่งใดทำไมต้องเป็นท่านั้นเจ้า
ว่าเอ้ยเลอะมือ ต้องรอมันแห้งก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้พ่อจะทำรั้วรอบๆนะทุกคน
ปลากินกาวได้
ใช่เพราะว่ากาวเราทำจาก แป้งมันสำปะหลัง
คนกินกาวได้ไหม เดี๋ยวจะกินอาหารอื่นไม่ได้หรอ เพราะว่ากาวมันจะปิดปากไว้เหรอ กาวแข็งแรง
นี่ทุกคนได้เสาล้อมรั้วแล้วมาได้อีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งมาช่วยกัน จุ่มน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม รีบกินก่อนนะกินหอมใช่ไหม
อ๋อไม่น่าจะคิดเลย
ไม่พ่อไม่ได้กิน
หรือหนูต้องตั้งขึ้นหรือเปล่าคะลูก
มันจะติดโต๊ะไหม
เดี๋ยวไปออก
แล้วก็ยืดออก
นี่ทำเดี๋ยวพ่อจะติดอีกนะเอาสีเรนโบว์มาเป็นเอาสีเขียวมาติดกับพ่อ นี่ไงสีเขียว เอามา จุ่มน้ำจิ้มนะจิ้มน้ำจุ่ม
ยำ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 
แล้วก็จะเป็นดอกไม้ แบบนี้
อะไรของอะไรเนี่ย
แบบนี้จะกลายเป็นดอกไม้
อุ้ยเหมือนโบเลยอ่ะ
นะครับ นี่เราก็จะเอาดอกไม้ตัวนี้
อุ้ยเหมือนโบเลยอ่ะ
เอาจิ้มสี่อัน
ไม่ใช่
เหมือนปลาตั้งโกเลย
เหมือนโบเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้เหมือนปลาตั้งโกเลยลูก
แล้วจะทำดอกไม้ใส่ตรงนี้ใส่ต้นไม้ต้นไม้ นี่อันนี้คือบ้านอันนี้คือทางเข้าบ้านนะทุกคน
แล้วที่นอนล่ะ
ที่นอนเดี๋ยวที่นอนเข้ากันก่อนนะ
ไม่ใช่ ตรงนี้คือหลังคาเอาไว้นอนตรงนี้คือที่นอ
อันนี้คือที่นอนเหรอครับเอาลงเลย
น ไม่ใช่ตรงเขียวเขียวเนี้ยคือที่นอน
อ๋อไม่เอาใส่แล้วโอเคอันนี้คือที่นอนใช่ไหม เดี๋ยวปาจะบอกว่าอุ้ย ว้านี่บ้านเราต้องมีดอกไม้อันนี้นะทุกคน นี่พ่อจะใส่ตรงนี้หน้าบ้านก็มีรูปดอกไม้ เอาดอกไม้อีกอันหนึ่งไหมโอ้กระทง
พอแล้ว
กระทงเราใกล้เสร็จแล้วนะ
ขึ้นไปอยู่ตัวนี้ได้นะ
ใช่ทำธงทำคนไหมทำคนมานอนตรงนี้ไหมลงไป
ไม่ใช่เจ้าของบ้าน
ให้เขานอนในเตียงได้ไหม
คือตัวนี้ อ้าวใหญ่เกิน
ไม่เขานอนในเตียงไง
โอ้ยมันใหญ่เกินไปนะตัว
ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้
ไม่ได้ มันใหญ่เกินเดี๋ยวมันจะเป็นเป็ด
<laughs> เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะลูก
เป็นเป็ด
ทำยังไงถึงได้เป็นเป็ด
อันนี้ก็คือดอกไม้นะเดี๋ยวมันยังยกไม่ได้นะทุกคนตอนนี้ให้กาวมันแห้งก่อนนะ
ยังต่อคน
อันนี้มีคนด้วยนะมีเจ้าของบ้าน
ไม่ใช่มันเป็นเป็ด
เอาเป็นเป็ด
เป็ดต้องอยู่ตรงนี้
โอเค นี่ทุกคนปรินอันนี้คืออะไรคะ
นี่คือดอกไม้
อันนี้คือ
นี่ค่ะ
ทางเข้าประตูสีอะไรคะ
สีเหลืองกับสีส้ม
สีเหลืองสีส้มอันนี้ดอกไม้สีอะไร
สีชมพู
สีส้มสีเขียวอันนี้บ้านใช่ไหม
ใช
อันนี้คือเจ้าของบ้านมาแล้วนะทุกคนเจ้าของบ้านจะไปอยู่ตรงไหนเลย
่ อยู่ตรงนี้
นี่นะเจ้าของบ้านนี่เจ้าของบ้านอยู่ตรงนี้ โอ้โห
ขาเอาเดินอยู่
ขาเดินต๊อกแต๊กอันนี้เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไอ้กระทงของเรานะนี่กระทงของเรา ทำเสร็จแล้วนะกุมารีเรา มาช่วยทำกระทง อันนั้นรูปอะไรครับอลิน
ลูกเต่า
รูปเต่าเหรอคะ
เต่าขาหัก
เต่าขาหักนี่นะครับทุกคนรูปเต่า
นี่คือลูกใหญ่
อันนี้คือ
ลูกใหญ่
รูปเป็ดใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือเป็ดนะทุกคนเอาออกได้นะนี่อันนี้เป็ด อันนี้เป็นดอกไม้สองอัน นี่ปรินช่วยพ่อทำเองเลยนะเนี่ยทุกคน
แป๊กแป๊ก
แกวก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 เอาวางมันข้างหน้าค่ะมีอะไรบ้าง
มีเท้าบ้านแล้วก็ดอกไม้แล้วก็
บ้าน
แบบบ้าน
อันนี้ทางเข้านะครับทุกคนเป็นยังไงกระทงของพวกเราสวยไหมทุกคน นี่ฝีมือน่ารักน่ารักทำเองนะ
หอมอ่ะ
หอมใช่ไหม
เป็ดอันใหญ่มาก
ใช่ปีหน้าปารินจะมาทำ จระเข้อันใหญ่มากกับเป็ดอันใหญ่มากเดี๋ยวเราไปฝึกฝีมือก่อนนะปารินใช่ไหมคะ โอเคนี่ว้าว
บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายกดติดตาม
กดติดตามช่องปาลินปาลิงหน่อยนะคะ
บ๊ายบาย
Cows in the pasture, moo, moo, moo.